หลักสูตรวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นหลักสูตรน้องใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ เปิดรับนิสิตในปีแรกคือ 2563 หลักสูตรนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตวิศวกรสิ่งแวดล้อมที่มีใบประกอบวิชาชีพ โดยหลักสูตรของเราได้ผ่านการรับรองจากสภาวิศวกรเรียบร้อยแล้ว ความโดดเด่นของหลักสูตรก็คือ หลักสูตรจะมีการออกแบบการเรียนการสอนให้นิสิตนำความรู้ที่เรียนในห้องเรียนไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมกับสถานประกอบการจริงนะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ในเรื่องของน้ำประปา น้ำเสียที่ยังไม่ได้ถูกบำบัดและปล่อยไปสู่สิ่งแวดล้อมเกิดความเหม็นกลิ่น เรื่องของเสียง เรื่องของความร้อน และไอระเหยต่างๆ เหล่านี้วิศวกรสิ่งแวดล้อมสามารถแก้ปัญหาให้ท่านได้ เราจะเอาความรู้ที่อยู่ในห้องเรียนให้นิสิตได้เรียนรู้และนำไปแก้ปัญหาจริง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร อยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน และมีแหล่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของประเทศคือหนองหานจัดได้ว่าเป็นห้องปฏิบัติการทางสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดที่นิสิตสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ การไปแก้ปัญหาก็คือการไปพบปะพูดคุยผู้คน และก็ไปนำเทคโนโลยีไปใช้ การนำเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้เนี่ยเทคโนโลยีเหล่านั้นจะต้องเป็นเทคโนโลยีที่ง่าย ใครๆก็ทำได้ จึงจะเกิดความยั่งยืนกับ สิ่งแวดล้อมและก็โลกของเรา หลักสูตรนี้ในปีที่1เนี่ยถูกออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้เรียนในเรื่องของพื้นฐานด้านวิศวกรรม ตั้งแต่ด้าน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ การคิดคำนวณนะคะ แล้วก็เรื่องของฟิสิกส์ เรื่องของการออกแบบ ปีที่2ให้เรียนอะไร ให้เรียนในเรื่องของพื้นฐานด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม พูดถึงพารามิเตอร์ต่างๆ มาตรฐานงานต่างๆ ว่ามันเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันอย่างไร ส่วนปีที่3ก็จะได้นำความรู้จากปีที่1ปีที่2ไปออกแบบเครื่องมือเพื่อไปแก้ปัญหา หรือเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนปีที่4ออกแบบเสร็จเรียนเสร็จเราก็จะนำความรู้ทั้งหมดเหล่านี้ไปทดลอง ใช้ กับสถานการณ์จริง เพื่อวัตถุประสงค์หลักเป้าหมายคือ ปัญหาสิ่งแวดล้อมต้องถูกกำจัดไป ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วก็ดูแล แล้วก็ให้คำแนะนำของคณาจารย์ประจำหลักสูตร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่ประกาศค่ะ
พี่ชื่อไม้นะครับพวกเรามาจากหลักสูตรวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนชั้นปีที่
2ค่ะ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาพาทัวร์ห้องปฏิบัติการนะคะ ต่างๆของหลักสูตรของเรา แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะพามาดูนี่ค่ะ ห้องพักนิสิตค่ะ เพราะว่าห้องพักนิสิตเนี่ยเป็นห้องที่เราสามารถใช้การติวหนังสือนะคะ หรือว่าใช้มาอ่านหนังสือนะคะ หรือใช้มาพูดคุยสังสรรค์ในห้องนี้ได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูแลบวิเคราะห์คุณภาพน้ำค่ะ ซึ่งแลบวิเคราะห์คุณภาพน้ำของสาขาเราเนี่ยมีเครื่องมือที่ทันสมัยมากเลยนะคะ แล้วแลบของเราไม่ได้มีการวิเคราะห์คุณภาพน้ำอย่างเดียวนะคะ มีการวิเคราะห์
มีอะไรบ้างครับ
คุณภาพดิน คุณภาพอากาศค่ะ คุณภาพของเสียงด้วย แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอผักกาดเนี่ยไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ
โอเคครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูห้องวิเคราะห์คุณภาพน้ำกันค่ะ ไปค่ะพี่ไม้
ไปกันเลยครับ
นี่มีพี่ที่เขากำลังวิเคราะห์คุณภาพน้ำอยู่นะคะ สวัสดีค่ะพี่พลอย
สวัสดีครับ
พี่พลอยกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อ จะทำการวัดค่าดูดกลืนแสงของแต่ละธาตุที่อยู่ในน้ำค่ะ
อันนี้มันคือชื่อเครื่องอะไรคะเนี่ย
อ๋อ มันคือเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ค่ะ
อ้าวพี่ไม้แล้วตู้เย็น2ตู้นั้นคือตู้อะไรคะเนี่ย
เอาเรามาดูกันเลยครับ ตู้นี้เป็นตู้เก็บตัวอย่างน้ำครับที่เราจะมาวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการของเรานั่นเอง
ค่ะ
ที่
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องปฏิบัติการอีกห้องหนึ่งกันเลยค่ะ ไปเลย โหพี่ไม้ นี่นะคะก็เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ของห้องแลบเราค่ะ
เยอะมากๆเลยครับ
เป็นอุปกรณ์ทางภาคสนามนะคะ มีทั้งนี่นะคะ เครื่องวิเคราะห์คลอไรด์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดความขุ่นค่ะ ส่วนตรงนั้นค่ะ พี่เขาทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เราไปดูพี่ๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่บี
สวัสดีครับ
พี่บีทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อ นี่ก็จะเป็นเครื่องกัดแอมโมเนียค่ะ สามารถกัดแอมโมเนียทั้งในน้ำและในดินและในปุ๋ยได้ค่ะ
ว้าว ถ้าน้องๆอยากรู้ลึกกว่านี้ก็ต้องมาเรียนที่สาขานี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดูพี่เนยกันดีกว่านะคะ
ไป พี่เนยกัน
พี่เนยทำอะไรอยู่คะเนี่ย
สวัสดีครับพี่เนย
อ๋อ พี่กำลังเตรียมสารละลายเพื่อไปทำการวิเคราะห์คุณภาพน้ำค่ะ
สารละลายนี้เขาทำอะไรบ้างครับ
ถ้าน้องๆต้องการรู้เยอะมากกว่านี้อย่าลืมมาเรียนสาขานี้กันนะคะ
ค่ะสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมค่ะเป็นสาขาที่ตลาดเนี่ยต้องการมากในขณะนี้เนาะเพราะว่ามลพิษทางอากาศทางเสียงนะคะ หรือว่าทางน้ำเนี่ยมันมีมลพิษเยอะมากนะคะ ในปัจจุบันฉะนั้นถ้าน้องๆนะคะ สนใจจะมาเรียนสาขาวิชานี้นะคะ ก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะ แถมรอบถ้าใครสมัครรอบที่1เนี่ยเรามีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ
กระเป๋าแบบนี้เลย
แล้วก็ยังมีทุนการศึกษาให้มากมายนะคะ น้องๆก็ลองมาศึกษาแล้วก็สมัครดูกันได้เลยค่ะอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย